รถติดแก๊สที่เขาว่าพังง่าย จริงหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบครับ ดูราคาน้ำมันทุกวันนี้นะณปัจจุบันนะเบนซินล้วนนะนี่เบนซินล้วน สี่สิบหก บาท โซฮอลเก้าสิบห้า สามสิบแปด อี ยี่สิบ สามสิบเจ็ด อี แปดสิบห้า สามสิบ ในขณะที่ แอล พี จี สิบสอง สิบสาม บาท และขณะที่ เอ็น จี วี สิบสาม บาทประมาณนี้นะครับ นี่คือค่าเฉลี่ยของมันนะครับดังนั้นแล้วเรากำลังจะเห็นเชื้อเพลิงที่เราใช้เกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยนะครับ ว่ามันมีหลายทางเลือกด้วยกัน ทางเลือกแรกคือน้ำมันที่มันเป็นน้ำนี่แหละนะครับ แน่นอนครับ สภาพเศรษฐกิจบ้านเราหรือว่าเศรษฐกิจโลก ราคาน้ำมันมีการผันผวนตามสถานการณ์ของโลก สมมุติว่าโลกใบนี้นะครับมีประเทศหนึ่งที่เป็นยักษ์ใหญ่แห่งน้ำมัน มีสงครามในเมืองแน่นอนครับการส่งออกอย่างแรกเลยเขาจะต้องทำคือเขาจะต้องให้ประชากรเขาใช้ก่อน พอเกิดสงครามแน่นอนครับการผลิตน้ำมันก็ต้องน้อยลงเนาะพอมันน้อยลงเสร็จปุ๊บต้องให้คนในประเทศเขาได้ใช้ก่อน พอประเทศได้ใช้ก่อนแล้วค่อยส่งออก และการส่งออกนั่นแหละครับมีมูลค่ามากๆนะครับสมมุติเล่นๆ demand supply แล้วกันคนต้องการหนึ่งล้านคนแต่มีน้ำมันแค่ หนึ่งพัน บาร์เรลแน่นอนครับราคาน้ำมันขึ้นแน่นอนเป็นเรื่องปกติครับนี่คือราคาน้ำมันของตลาดโลกมันขึ้นกันแบบนี้ แต่แน่นอนครับในมุมกลับกันครับพลังงานทางเลือกหรือว่าพวก แอล พี จี เอ็น จี วี ก็ตามมันก็ขึ้นแล้วก็ลงเหมือนกันคงไม่ได้ต่างกันหรอกนะครับแต่ปัญหาของมันคือมันขึ้นหรือลงยังไงยังไงก็ถูกกว่า วันนี้ครับเราเลยมาพูดกันถึงเรื่องว่า แอล พี จี เอ็น จี วี หรือว่ารถติดแก๊สมันถ้ามันติดแล้วแบบนี้ครับมันทำให้รถพังง่ายจริงๆใช่ไหมครับมาฮะเดี๋ยววันนี้ผมตอบให้ฟังครับ ก่อนจะไปรู้ว่ามันจะพังหรือไม่พังนะครับเรามาทำความรู้จักกับพลังงานทางเลือกสองตัวนี้ก่อนครับ แอล พี จี และ เอ็น จี วี เริ่มต้นที่ แอล พี จี ก่อนเลยแล้วกันนะครับ แอล พี จี คืออะไร แอล พี จี ก็คือแก๊สหุงต้มในบ้านเราเนี่ยครับที่มันเป็นถังแก๊สหุงต้มไอ้เขียวๆฟ้าๆเหลืองๆส้มๆก็ว่ากันไปครับเอาอย่างนี้กันแก๊ส แอล พี จี คือน้ำครับ แก๊สก๊าซแล้วแต่คนเรียกแล้วกันนะครับเอาชินปากแล้วกันเอาว่า แอล พี จี แล้วกันนะครับไอ แอล พี จี ตัวนี้มันมีสถานะเป็นน้ำนะครับถ้าเราเป็นในครัวที่บ้านเรายกถังปิกนิกขึ้นมาแล้วเราเขย่าถังแก๊สนะครับจะรู้สึกว่าในนั้นมันมีน้ำนั่นแหละครับมันคือแก๊สชนิดหนึ่งที่มันสามารถทำการจุดระเบิดได้หรือว่าถ้าเอาให้เห็นภาพเลยนะครับผมไม่แน่ใจมันเรียกแก๊ส แอล พี จี เหมือนกันหรือเปล่านะในไฟแช็กนะครับอ่ะอันนั้นนะครับมันเป็นน้ำครับฉะนั้นแล้วพอเวลาเราติดตั้งเข้าไปครับในถังในรถนะครับมันก็สามารถบรรจุในตัวน้ำได้เยอะกว่าที่ผมพูดได้เยอะกว่าเยอะกว่าอะไรเยอะกว่า เอ็น จี วี ครับเพราะอะไรครับ เอ็น จี วี มีสถานะเป็นอากาศฉะนั้นแล้วไอ้ถัง เอ็น จี วี มักจะใหญ่กว่า แอล พี จี เสมอเวลาเราติดตั้งในรถนะครับหมายถึงถังแก๊สที่ติดตั้งอยู่ในรถนะครับและมีอย่างเดียวเท่านั้นถ้าสมมติเป็น แอล พี จี ก็มีถังโดนัทถังไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ก็ว่ากันไปครับแต่พอเป็น เอ็น จี วี จะมีถังไม่ไม่กี่ไซส์เท่านั้นและถังจะค่อนข้างใหญ่เพราะอะไรครับเพราะในถังนั้นจะบรรจุเป็นอากาศครับ เอาให้เห็นภาพแบบนี้ครับ มันจะคล้ายๆกับออกซิเจนแล้วกัน มันจะเป็นอากาศที่สามารถติดไฟได้ โอเคนะ และความอันตรายของมันทั้งสองอย่างครับ ซึ่งแตกต่างกันครับ ถ้าหากว่าเป็นการแก๊สรั่วในตัวถังนะครับ ในส่วน แอล พี จี ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือในบ้านก็ตาม ตัวของเหลวที่มันไหลออกมา มันจะไม่ไหลลอยขึ้นบนอากาศนะ มันจะไหลลงสู่ที่ต่ำ เพราะมันมีสถานะเป็นน้ำ ถูกต้องครับ ว่าง่ายๆ ถ้าเราเอาไฟแช็กมากดเล่นๆยังไม่จุดไฟนะ แล้ววางไว้ขนานกับโต๊ะแบบนี้นะครับ ขนานโต๊ะแบบนี้ แล้วเราลองจุดไฟ ไฟมันจะออกมาทางแนวนอน มันจะไม่ขึ้นทางอากาศ อันนี้คือลักษณะของตัวแก๊สก็เหมือนกันครับ ถ้าสมมติว่ามันอยู่ในถังที่บ้านนะ ถ้าสมมติวันหนึ่งคุณเปิดไว้และยังไม่มีการทำจุดระเบิดหรือว่าการทำเปลวไฟขึ้นมา ถ้าคุณปล่อยให้มันนอน แน่นอนครับ ตัวแก๊สก็จะไหลลงกับพื้น แล้วก็จะไหลไปตามพื้น จะไม่ลอยขึ้นอากาศทันที ซึ่งจะแตกต่างกับ เอ็น จี วี เอ็น จี วี เนี่ยครับจะลอยขึ้นอากาศและหายไป นี่คือความอันตรายที่มันแตกต่างกัน ว่ากันง่ายๆครับ การจุดระเบิดของแก๊ส แอล พี จี จะทำการระเบิดได้เร็วกว่า ในสถานะที่มันรั่วเหมือนกัน โอเคไหมครับ เพราะที่มันไหลลงไปครับ มันคือน้ำเนาะ คราวนี้ถ้ามันมีการทำการจุดระเบิดครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะไหลไปตามน้ำ ตรงไหนมี แอล พี จี ไหลไปก็จะระเบิดตรงนั้น หรือว่าเป็นเปลวไฟตรงนั้น ถ้าเป็น เอ็น จี วี มันจะไหลขึ้นอากาศ ฉะนั้นความอันตรายก็แตกต่างกันออกไป แต่ข้อดีของมันคือแบบนี้ครับ ข้อดีของ แอล พี จี คือเติมที่ไหนก็ได้ จริงๆ แอล พี จี เนี่ยมีเพียบเลย แต่ถ้าเป็น เอ็น จี วี ครับ ปั๊มที่เติมน้อยมากครับ แน่นอนครับ การที่คุณรีบๆอ่ะคิดเล่นๆ ถ้าคุณรีบๆ ฉันจะจะไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาล ฉันรีบแต่ฉันเชื้อเพลิงหมด วิ่งเข้าไปเสียบฟ้าบอ่ะรอเลยฮะหนึ่งแท็กซี่ฮะสองรถทัวร์ครับสามรถบรรทุกครับ รอไปเลยครับพี่ รถทัวร์เติมทีกี่ชั่วโมงฮะ ครึ่งชั่วโมงมี แล้วหัวจ่ายมีกี่หัวต่อปั๊ม เต็มที่ก็ห้าโอ้โห น้อยมากฮะ เป็นพลังงานทางเลือกก็จริงนะครับ แต่ลักษณะการเติมน้อยมาก ถามว่าทำไมมันถึงไปอยู่ในรถพวกโดยสาร รถทัวร์ รถบรรทุก เนื่องจากว่ามันสามารถแปลงเข้ากับตัวเครื่องดีเซลได้นั่นเองครับ นี่คือ เอ็น จี วี โอ้นานกว่าคุณจะเติมนะ บางทีนะ รอไปเลยฮะ ชั่วโมง สองชั่วโมง เผลอๆรถบางคันตัดสินใจเติมน้ำมันขับเร็วกว่า <laughs> อันนี้คือข้อดีและข้อเสียของมันนะครับ ถ้าหากว่าคุณเลือกได้แล้วว่าจะใช้พลังงานทางเลือก ลองคิดดีๆว่าคุณจะเติมอะไรดีกว่ากัน คุณคงมีคำตอบในตัวมันอยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดแก๊สอยู่ หรือกำลังจะติดแก๊ส หรือกำลังจะซื้อรถที่ติดแก๊ส กังวลซะเหลือเกิน อ้อยมันจะระเบิดหรือเปล่า มีเดี๋ยวคุณยายขับไปมันจะระเบิดดูในข่าวก็ตั้งเยอะตั้งแยะ <laughs> ระเบิดมีโอกาสไหมครับ มีครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ทุกท่านเห็นว่ามันระเบิดอยู่ในหนังใช่ไหมครับ ยิงมันปั้มเข้าถังแก๊สดึ้ม จริงๆไงครับ มันมีสิทธิ์ระเบิด ถ้าหากว่ามีการจงใจทำให้มันเกิดขึ้นแบบนั้น อันนั้นแน่นอนแล้วครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เถียงนะครับ เอาคุยกันแบบนี้นะคือวิธีการดูแลรักษาของมันนะครับ มันมีวิธีการดูแลรักษา จริงๆแล้วมันเป็นพลังงานอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่สามารถทำให้คุณประหยัดได้ ถ้าเปรียบเทียบเป็นบัญญัติไตรยางศ์นะ สมมุติว่าเติมน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า เลยนะครับ สี่สิบบาท ณปัจจุบันเอาราคากลางๆของแก๊ส แอล พี จี อยู่ที่ประมาณสัก สิบห้า บาท ผมให้แพงๆก็ สิบห้า บาท ถูกกันอยู่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ และระยะทางการวิ่งใช้ใกล้เคียงกันมากๆในเครื่องเบนซิน ฉะนั้นมันถูกกว่าค่อนข้างเยอะ แต่วิธีการรักษามันต้องมีแบบเฉพาะทางครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ยฉันติดแก๊สมาเดี๋ยวมันจะไม่ระเบิด มันก็มีสิทธิ์แหละครับ ผมก็คงไม่ได้เถียง แต่การจะระเบิดนั้นมันมีหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ หนึ่งคือโดนยิงแบบในหนังก็ตั้มเข้าไป โอ้ยระเบิดตั้มมีครับแต่ใครมันจะมายิงอย่างนั้นล่ะครับพนม อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าหากว่ารถของเรามีการชนจากทางด้านหลังแบบจังๆจนทำให้ตัวถังเนี่ยมันระเบิดออกมาเนี่ยครับ มันก็มีสิทธิ์ระเบิดได้ แต่ปัญหาของมันการที่เราจะชนทางด้านท้ายและยับไปขนาดนั้นนะครับ หนึ่งโอกาสมันน้อย โอเค ผมก็คงไม่เถียงว่าไม่มีโอกาส หนึ่งโอกาสมันน้อยแต่การ safety ของตัวถังมันมีระบบการตัดของมันด้วยครับ ทุกถังครับ ไม่ว่าจะเป็น แอล พี จี หรือ เอ็น จี วี ครับ มันจะมีตัวระบบ safety ตัวหนึ่งครับ คอยตัดเตือน สมมุติเล่นๆว่ามีการรั่วซึมออกมา มันจะตัดเตือนทันทีครับ ตัดเตือนคล้ายๆกับ safety cut ที่ตัดระบบของมันเองเลย อันนี้ก็มีเหมือนกันครับ และวิธีการเช็คว่ามันจะรั่วหรือเปล่าตรงไหนง่ายๆครับ วิธีการแรกใช้จมูกคนเราก่อนครับ ถ้าได้กลิ่นแล้วก็เข้าหาช่างตรวจสอบเลยครับ ไม่ต้องไปถามหรอก อุ้ยมันจะรั่วตรงไหนโอเคแหละในทฤษฎีมันต้องบอกแล้วถูกไหมเฮ้ย เข้าแบบดมมันตรงไหน เอาจริงๆมาถึงเวลาจริงจะไปดมเลยฮะ <laughs> เข้าร้านที่เขามีทางเฉพาะของเขาตรวจสอบเลยเฮ้ยพี่แม่งรั่ว เข้าไปเช็คเลยฮะวิธีที่สองถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเอ้ยมันอยู่ในสภาพดีหรือไม่รั่วไม่รั่ว คุณไปเอานี่แก้วน้ำใบหนึ่งนะใส่สบู่เข้าไปหน่อยหนึ่งเอาฟองน้ำเดินลูบตามท่อฮะข้างหลังก็ได้เปิดฝาท้ายมาเดินลูบตามท่อของมันเดินไปเดินลูบไปถ้ามันมีฟองอากาศพุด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 ขึ้นมานั้นสันนิษฐานได้เลยครับว่ารถของคุณมีการรั่วซึมของตัวแก๊สตัวนี้อยู่ ต่อมานะครับถ้าหากว่าคุณมีรถติดแก๊สอยู่แล้ววิธีการรักษาของตัวอุปกรณ์แก๊สก่อนนะครับในทุกๆปีผมแนะนำว่ารถของเราต้องเข้าตรวจสอบครับผมหมายความว่าต้องเข้าไปอนุรักษ์มันหน่อยดูแลรักษามันหน่อยไม่ใช่ก็ตะบี้ตะบันใช้อย่างเดียวเลยกูใช้กูใช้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 ไม่ได้นะฮะมันเป็นพลังงานทางเลือกพี่ซึ่งมันไม่ได้ born to be เพื่อเกิดมาเป็นอย่างนั้นครับฉะนั้นแล้วรถของคุณนะครับก็ไปหาสักนิดหนึ่งว่าเฮ้ยอู่นี้ทำดีฉันก็เข้าไปศรัทธาอู่ไหนเข้าอู่นั้นครับให้เขาดูแลอยู่ในสถานะที่พร้อมใช้ต่อไปไหมถ้าหากว่าพร้อมใช้ก็ใช้ต่อถ้าหากก็แนะนำให้เปลี่ยนอย่าไปล้อเล่นกับความปลอดภัยของตัวเองเลยครับบางทีมันก็ไม่ได้คุ้มหรอกนะฮะอันนี้ถ้าเข้าไปก็ทำได้เลยแล้วแต่ว่ารัฐบาลกำหนดไว้แบบนี้นะครับพลังงานทางเลือกรัฐบาลก็สนับสนุนครับแต่มีข้อแม้อยู่สักนิดหนึ่งครับว่าการต่อภาษีของคุณในทุกๆปีรถที่ติดแก๊สจะต้องเอาเข้าไปตรวจสภาพในทุกๆปีครับนี่คือการควบคุมของทางรัฐบาลไทยดังนั้นถ้าหากว่ามันประหยัดแล้วคุณมาเพิ่มรายจ่ายในการดูแลสักหน่อยนึงดีกว่าผมว่าน่าจะโอเคนะครับถ้าเปรียบเทียบน้ำมัน สี่สิบ บาท แอล พี จี สิบห้า บาท คุณมีรายจ่ายถูกกว่ากัน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ งั้นคิดเล่นๆแบ่งสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาดูแลรถในแต่ละปีผมว่าแบบนี้ก็ดีนะครับ ต่อมาครับเรามาพูดกันถึงเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องยนต์ของรถที่ติดแก๊สกันบ้างดีกว่านะครับเมื่อกี้ที่เราพูดไปเราพูดถึงเรื่องการดูแลอุปกรณ์ของตัวถังแก๊สระบบแก๊สหรืออะไรก็ตามที่มันรั่วหรือไหลออกมานะครับอันนั้นเราพูดถึงระบบไปหมดแล้วแต่ว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ที่มันติดแก๊สกันบ้างครับว่าจะต้องดูแลรักษายังไงเอาอย่างแรกครับในเรื่องของน้ำมันเครื่องครับผมแนะนำแบบนี้อยากให้ทุกท่านนะครับได้ลงทุนกับมันสักนิดหนึ่งแน่นอนผมเปรียบเทียบเป็นบัญญัติยางตลอดนะครับน้ำมันสี่สิบบาทกับแก๊สสิบห้าบาทมีช่วงความต่างกันอยู่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับแต่อยากให้ทุกท่านแบ่งส่วนหนึ่งมาดูแลรักษาสักนิดหนึ่งสมมติว่ารถของคุณต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆหมื่นกิโลแน่นอนนะครับมันก็มีน้ำมันเครื่องหลายแบบครับมี synthetic ไม่ synthetic แบบ fully นู full ไม่ full คุณไปศึกษาเอาเองหรือเข้ามาดูคลิปของเราได้ครับเราเคยทำคลิปวิดีโอไว้อยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับนี่เป็นไง tie-in สินค้าของกูเองด้วย <laughs> แต่ถ้าคุณติดแก๊สมันมีแบบเฉพาะก็มีนะครับแบบเฉพาะก็มีคุณก็ไปเลือกดูว่าเราคุณติดแก๊สอะไรครับ เอ็น จี วี แอล พี จี ก็ไปถามร้านที่คุณเชื่อมั่นว่าจะต้องเปลี่ยนแบบนู้นแบบนี้ก็ว่ากันไปนะครับศรัทธาอู่ไหนเข้าอู่นั้นผมไม่ซีเรียสว่าคุณต้องเข้านู่นแบรนด์นู่นแบรนด์นี้ไม่เลยฮะศรัทธาอู่ไหนเข้าอู่นั้นแต่ที่ผมจะแนะนำคือแบบนี้ครับหากว่ารถของคุณเติมน้ำมันเครื่องแล้วจะต้องใช้น้ำมันเครื่องแบบ หนึ่งหมื่น กิโลผมแนะนำว่ารถของคุณใช้ไป เจ็ดพัน เข้าเปลี่ยนนะครับ ให้มันเร็วขึ้นหน่อยดีกว่าแน่นอนแหละมันอาจจะใช้ไม่ได้ครบสูตรตามจำนวนของมันแต่แน่นอนแหละครับตัวสารน้ำมันเครื่องบางครั้งมันเกิดมาเพื่อการเป็นน้ำมันในความชุ่มชื้นครับ อย่าลืมนะครับพอมันเป็นแก๊สเสร็จปุ๊บอะครับในตัวเครื่องยนต์จะมีความร้อนสะสมที่สูงกว่าน้ำมันโดยทั่วไปฉะนั้นถ้าหากว่าน้ำมันเครื่องของคุณมันเกิดเริ่มใสและเริ่มใสของผมคือมันไม่มีค่าความหนืดของมันแล้วนะครับมันอาจจะเป็นการสึกหรอของเครื่องยนต์คุณในอนาคตมันเป็นการสะสมไปเรื่อยฉะนั้นถ้ามันจะต้องครบหมื่นแล้วเปลี่ยนแนะนำครับ เจ็ดพัน เปลี่ยนแม่งเลยจริงพี่แนะนำเปลี่ยนแม่งเลยบางน้ำมันเครื่องก็พันหนึ่งเจ็ดร้อยแปดร้อยพันห้าสองพันแต่ในมุมกลับกันนะครับ เจ็ดพัน กิโลที่คุณผ่านมาเนี่ยคุณประหยัดกว่าน้ำมันไปไม่รู้กี่หมื่นบาทแล้วนะครับฉะนั้นลงทุนของพวกนี้อันนี้ผมก็แนะนำนะครับในส่วนต่อมาครับเรื่องการดูวาล์วหรือบ่าวาล์วของมันอ่ะแบบนี้ครับมันสะสมความร้อนที่มากขึ้นบางครั้งนะครับวาล์วตัวนี้นะครับอาจจะทำให้มันทรุดลงห่างขึ้นต่ำลงมันจะต้องมีการบำรุงรักษาวาล์วด้วยคุณเข้าไปร้านที่คุณติดตั้งแก๊สครับมาบอกว่าพี่เช็ควาล์วหน่อยติดตั้งหน่อยมีวิธีแก้ไขยังไงตั้งให้หน่อยปรับให้หน่อยให้มันอยู่ในเกณฑ์ปกติบางทีมันทรุดไปสูงไปต่ำไปบางทีมันก็มีผลระยะยาวอย่าลืมนะครับเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายบางครั้งน็อตตัวเดียวคลายมันอาจจะทำให้น็อตตัวอื่นหลวมด้วยก็ได้ฉะนั้นนะครับถ้าหากว่าคุณติดแก๊สอยู่แล้วประหยัดไปในส่วนของเชื้อเพลิงแล้วมาลงทุนกับเครื่องยนต์บ้างผมว่าแบบนี้ก็ดีนะครับ ประเด็นในส่วนต่อมาครับลักษณะของการใช้รถที่ติดแก๊สกันบ้างดีกว่านะครับผมถามนิดนึงรถที่ติดแก๊สคุณต้องการอะไรครับอย่างแรกเลยประหยัดใช่ครับประหยัดครับมีสองอย่างนะพี่นะเอากันง่ายๆมีสองอย่างหนึ่งประหยัดสองงกแม่งมีสองอย่างและมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะครับ ถูกต้องไหมพี่มีสองเรื่องจริงๆนะครับเอาที่เรื่องแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับลักษณะของคนใช้รถที่ติดแก๊สอย่างแรกคุณต้องไปติดแก๊สแบบระบบที่สามารถสลับเป็นน้ำมันได้แน่นอนครับณปัจจุบันการที่เราติดแก๊สนั้นนะครับระบบทุกวันนี้นะครับมันมีการควบคุมเยอะมากไม่ว่าจะเป็นระบบนู่นระบบนี้ระบบนั้นมี อี ซี ยู คุมไม่คุมมีกล่อง control คุมตรงนี้คอมพิวเตอร์คุมตรงนั้นฉีดตรงนี้แย่ตรงนั้น <laughs> ไม่แย่ด้วยวะเออมีฉีดตรงนี้ใส่เข้าตรงนั้นฉะนั้นแล้วครับรถที่คุณติดตั้งผมแนะนำเลยนะครับควรเป็นระบบที่ใช้การสตาร์ทน้ำมัน แล้วพอถึงความร้อนของมันหรือถึงรอบของมันค่อยสลับเป็นแก๊สครับเขาจะดีดตึ้งเปลี่ยนแก๊สให้อัตโนมัติทันทีครับแน่นอนครับผมว่าข้อมูลเหล่านี้ทุกท่านรู้ครับแต่ทุกท่านสตาร์ทแก๊สหรือสตาร์ทน้ำมันครับโดยเช้าๆแบบนี้ก็ยุคน้ำมันแพงก็สตาร์ทแก๊สแล้วละกันบางทีมันก็ประหยัดก็เข้าใจฮะแต่ไอตอนซ่อมมันไม่ได้ประหยัดอย่างที่คุณคิดนะครับ งั้นตอนนี้ครับอย่าไปประหยัดมันเลยครับของแบบนี้ฮะเชื่อผมดิสตาร์ทน้ำมันไปเลยพี่ผมว่าเต็มที่ก็ลิตรหนึ่งฮะถือว่าใช้รถวันนั้นเปลืองไปสักลิตรหนึ่งผมว่าคงไม่ต้องซีเรียสหรอกนะครับแต่อีกวิธีหนึ่งครับทุกท่านอาจจะยังไม่เคยทำนะครับ มันจะต้องสลับเป็นน้ำมันก่อนถึงที่หมายสักนิดหนึ่งอ่ะแบบนี้สักประมาณสัก สองถึงสาม กิโลแล้วกันนะครับบางทีทฤษฎีก็บอกกิโลหนึ่งห้านาทีสิบนาทีมันบางทีมันตอบไม่ได้เอาเป็นว่าคุณคิดว่าใกล้ถึงแล้วสลับเป็นน้ำมันให้รถมันมีความชุ่มชื้นในตัวกระบอกสูบในตัววาล์วหรือในในห้องเครื่องให้มันมีได้หายใจใช้น้ำมันกันสักนิดนึงดีกว่าผมว่าแบบนี้ก็เป็นลักษณะที่ดีของการใช้รถนะครับในส่วนต่อมาครับคุณก็จะเติมแก๊สซะเพลินเลยนี่คือลักษณะการใช้รถเติมแก๊สอย่างเดียวเลยฉันก็ลืมเติมน้ำมัน <laughs> จริงๆแล้วครับน้ำมันนะครับควรมีติดถังไว้นะครับถ้าคุณลืมเติมถังน้ำมันมันจะเกิดหลายเรื่องคือหนึ่งคือถังมันจะเป็นสนิมพนมสองปั๊มติ๊กของคุณจะพังมันจะน็อกเพราะมันทำงานตลอดเวลาและสามนะครับรถของคุณนะครับเวลาแก๊สหมดแล้วไม่มีที่เติมน้ำมันก็ช่วยคุณไม่ได้ถ้าหากว่าคุณปล่อยให้มันหมดจริงไหมฮะฉะนั้นถังน้ำมันควรมีน้ำมันทิ้งไว้ครับทิ้งไว้แบบไหนเอาแบบนี้ละกันแบ่งเข็มน้ำมันนะพี่นะแบ่งเข็มน้ำมันเป็นสี่ส่วนแน่นอนมีเข็มกลางเรียกครึ่งถังเนาะให้เหลือสักหนึ่งส่วนสี่ของตัวถังนะครับให้เหลือเก็บไว้หน่อยหรือเอาจริงๆถ้าสมมติทุกท่านไม่ได้ซีเรียสมากก็เหลือไปเลยครึ่งถังพี่ให้มันขับไปปลอดภัยปลอดภัยต่อตัวรถและใจเราเตรียมไว้หน่อยก็ดีครับอันนี้เป็นลักษณะของคนใช้รถติดแก๊สนะครับอ้าวอีกเรื่องหนึ่งครับคนส่วนใหญ่คิดว่ารถติดแก๊สโทรมเครื่องจะพังบ้างใช้เยอะบ้างมันจะโทรมไม่ควรซื้อไม่ควรขายมัน พี่ครับรถที่มันโทรมเกิดขึ้นจากเชื้อเพลิงทางเลือก หรือลักษณะของคนใช้รถครับ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ ประหยัดกับขี้งกแม่งต่างกัน คนใช้แก๊สส่วนใหญ่ มักจะไม่ค่อยดูแลรถเพราะ ก็กูอยากประหยัดอะใช้คำประหยัดมาอ้างก็อยากประหยัดเติมอย่างเดียวขับอย่างเดียวไอ้นู่นก็ไม่ดูแลไอ้นี่ก็ไม่ดูแลไอ้นั่นก็ไม่ดูแล รถก็ใช้ตาบี้ตาบันใช้ไอ้นั่นก็พังเสียงวาล์วก็ดังดังเสร็จปุ๊บลูกสูบติดลูกสูบไม่ไม่ไปนะ คำถามต่อมานะครับถ้าหากว่ารถคันนี้เป็นน้ำมันเอาไม่ต้องแก๊สนะ แล้วไม่มีการดูแลแบบที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่อะไม่ต้องพลังงานทางเลือกพลังงานที่ born to be หรือเกิดมาเพื่อน้ำมันนะก็โทรมอยู่ดีจริงไหมฮะ ฉะนั้นแล้วผมก็จะบอกว่าลักษณะของการติดแก๊สหรือไม่ติดแก๊สที่รถมันโทรมไม่ได้เกี่ยวกับเชื้อเพลิงจะทางเลือกไม่ทางเลือก เอ็น จี วี แอล พี จี เค เอฟ ซี เอ ที เอ็ม <laughs> ไม่ใช่ดิ แอล พี จี พอ <laughs> อ่ะแบบนี้ครับมันขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับลักษณะของคนใช้รถครับ เราเป็นคนชอบประหยัดพอครับแต่อย่าเป็นคนขี้งกเลยพี่ ไม่ว่ารถอะไรก็โทรมหมดแล้วครับถ้าหากว่าคุณเป็นคนขี้งก นั่นแหละครับ <laughs> ผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าเอาแค่ประหยัดเนาะอย่าไปงกเลยแล้วนั้นผมก็เราจะบอกแบบนี้ครับคนที่ใช้รถติดแก๊สหรือพลังงานทางเลือกมันดูแลเครื่องยนต์ลงทุนกับมันหน่อย มันดูแลอุปกรณ์ลงทุนกับมันหน่อย มันดูแลหัวฉีดนู่นนี่นั่นหรือเข้าไปสนิทเลยเอาว่าสนิทเลยแล้วกันนะครับเข้าไปสนิทกับร้านติดแก๊สหรือร้านที่เขาดูแลพวกพลังงานทางเลือกแบบนี้โดยเฉพาะไปสนิทกับเขาหน่อยแล้วก็ถามว่าเออศึกษาลองศึกษาดูดีๆผมว่าการติดพลังงานทางเลือกหรือการใช้พลังงานทางเลือกแบบนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้เราประหยัดขึ้นได้จริงๆนะครับในเรื่องของความปลอดภัยแน่นอนแหละครับมันไม่ได้ born to be เกิดมาแบบนั้นความปลอดภัยเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราศึกษาดีๆความปลอดภัยเราก็ลดความเสี่ยงนั้นลงจริงไหมครับและอีกเรื่องนึงครับรถที่มันโทรมโทรมไม่โทรมไม่เกี่ยวครับขึ้นอยู่กับว่าคุณนั่นแหละครับ ดูแลรักษารถหรือเปล่า ถ้าคุณดูแลรักษารถดีก็ไม่มีปัญหาอะไรครับแต่ถ้าคุณดูแลรักษารถไม่ดี อย่าว่าแต่พลังงานทางเลือกอะไรมันก็โทรมไปหมดผมขออนุญาตเปรียบเทียบเป็นผู้หญิงได้ไหมครับผมไม่ได้เอาผู้หญิงขึ้นมาเปรียบเทียบอะไรแบบนั้นสมมุติเล่นๆนะครับผู้หญิงที่เคยมีครอบครัวหรือมีการมีลูกมาแล้วแต่เขาดูแลตัวเองอย่างดีเลยโอ้โหวิ่งออกกำลังกายผิวประทินผิวฉันไม่ยอมแก่นี่อายุสี่สิบนะสมมติอายุสี่สิบนะโอ้โหสวยจัดเลย เวิร์นไปไหนก็ออร่าตูดเป็นตูดนมเป็นนมสว่างวาบพัฒนาทั้งร่างกายพัฒนาทั้งสมองดูเดินดูดีแต่เขาเป็น single mom แต่ในมุมกลับกันที่คุณเชื่อโอ้ยนี่แหละผู้หญิงคนนี้ไม่เคยดูแลตัวเองเลย อ้วนตับเลยผิวนี่ไม่เคยโดนครีมสวัสดีครีมนี่ยังยากเลยเดินไปไหนก็กินตัวนู่นนี่ผมก็ยุ่งไม่เคยหวีผม ถ้าเป็นคุณแหละครับ คุณเลือกแบบไหน เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกเลยครับ เห็นภาพใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับว่ารถคันนั้นใช้พลังงานอะไร มันเกี่ยวที่ว่าคุณจะดูแลรักษามันยังไงซะมากกว่า แต่ทั้งหมดที่ผมพูดมาครับเป็นข้อคิดละกัน เป็นการแนะนำว่าคุณจะติดหรือไม่ติด ฉะนั้นรถที่ติดแก๊สไม่ได้แย่เสมอไปนะครับ มันอยู่ที่คนใช้ มันไม่ได้อยู่ที่เชื้อเพลิงเว้ย ถ้าคุณรู้จักและรู้ใจของมันนะครับ มันก็สามารถดูแลรักษาแล้วก็ใช้การประหยัดในส่วนอื่นมาดูแลในส่วนนี้เผลอๆนะครับ ถ้าคุณเอาตรงนั้นที่คุณเรียกว่าประหยัดมาลงทุนในส่วนนี้นะรถคุณสภาพดีกว่าไอ้รถน้ำมันทั่วๆไปด้วยซ้ำครับ แต่ทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าคุณอยากติดแก๊สติดได้เลยพี่ ตามที่ผมบอกเลย ติดแก๊สอะไรเรื่องของพี่เลย ถ้าอยากขับน้ำมันก็ดูแลรักษารถกันไป แน่นอนครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาเพื่อแล่นไปข้างหน้า เพื่อพาคุณจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่แน่นอนครับวัตถุพวกนี้หรือพาหนะพวกนี้คุณต้องใส่ใจกับมันเข้าไปด้วย มันถึงเรียกว่ารถคันนั้นจะมีคุณภาพจริง ๆ วันนี้ครับร้านของเราโชว์รูมของเราเป็นที่ขายรถมือสองครับ แน่นอนแหละถ้าท่านเคยดูก็จะเห็นว่าไอ้อ้วนดำๆเนี่ยมันเออมันเคยตอนรายการนี้ นี่คือรายการเหมือนไม่มีสาระครับอยู่ในช่อง Dcar และช่อง Dcar มันคือโชว์รูมรถครับเรามีรถให้ท่านเลือกกว่า ห้าสิบ คัน และมี สอง สาขาด้วยนะครับ สาขาแรกอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับ อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกติดกับห้างพาซิโอ เลยมาสักหน่อยนะครับ หกร้อย เมตรอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ แล้วเรามีสาขาที่สองครับอยู่จังหวัดอุบลราชธานีอยู่ในอำเภอวารินชำราบมาไม่ถูกปักว่าดูโฮมอยู่ติดกับดูโฮมหรืออุบลวัสดุเลยครับพี่ทั้งสองสาขาเรามีมาตรฐานสูงมากๆครับเราไม่ได้ซื้อรถจากบอดี้หรือเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับเราซื้อรถจากลักษณะการใช้รถคนเก่าด้วยนะครับดังนั้นการซื้อรถของเรามีมาตรฐานค่อนข้างสูงครับเรามีรถให้ท่านเลือกกว่า ห้าสิบ คัน แล้วพบกันใหม่นะครับในทุกๆวันอาทิตย์อ้อช่วงสงกรานต์นะครับเดินทางไปไหนก็ปลอดภัย ถ้าหากว่าคุณต้องใช้รถติดแก๊สเข้าบำรุงครับ หากว่าคุณใช้รถน้ำมันไปดูความพร้อมของรถคุณให้เรียบร้อย เดินทางไปไหนปลอดภัย อย่างแรกอย่าเมาแล้วขับ อย่างที่สองง่วงอย่าขับ อย่างที่สามนะ เตรียมเงินเยอะๆฮะ เพราะรถของเราจะพาคุณไปในที่ที่ปลอดภัย แน่นอนครับ มาซื้อรถกับเรานะครับ วันนี้ขอตัวลาครับ สวัสดีครับ